วันนี้ก็ เป็นวันศีล หรือวันพระ ของชาวบ้านเปียงหลวงนะครับ ที่ด้านหลังของผมนี้ก็คือวัดเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเตรียมงานของพี่น้องไทยใหญ่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดาวันดาก็คือวันเตรียมงานใช่ไหมครับ
เจ้า
พรุ่งนี้ก็เป็นวันศีลนะครับอ๋อ พี่น้องไทยใหญ่ก็มาช่วยกันเยอะแยะเลย พี่น้องบ้านเปียงหลวงนะครับ เอาไปเผยแพร่ให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับ ว่าเรามีอะไรที่มันเป็นมนต์เสน่ห์ ของชาวเปียงหลวงนะครับ
นี่วัดสมต่อหลวง
อ๋อเขาเรียกอะไรนะฮะ
นี่ภาษาไทยใหญ่ สมต่อหลวง
ซอมต่อหลวง
จ้านี่เขาเรียกสมต่อหลวงค่ะ
อ๋อซอมต่อหลวง อ๋อเป็นภาษาไทยใหญ่นะครับ
ภาษาไทยใหญ่นะคะ
ครับ
ศีลพรุ่งนี้เขาจะทำแต่เช้าตี 4เดี๋ยวพี่ลุกมาดู
อ๋ออันนี้เอาไปทำอะไรนะ
ถวายพระพุทธเจ้า
ใส่
อ๋อถวาย
จ้าข้าวอีกข้าวอีก
49 กรัม
ข้าวเก้า ข้าวเก้า
อ๋อ
ข้าวเก้าคำที่ว่า
จะเอาไปถวายพระพุทธใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
กำไทย
ครับผม
ภาษาเราจะเป็นอย่างนั้นแต่ภาษาไทยใหญ่ก็จะเป็น
ของเขาใน ของเนยก
ข้าว
คนละภาษาครับกว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องก็ต้องใช้เวลาสักหน่อย ก็ไว้ใส่ข้าวถวายพระประธานพระพุทธรูปนะครับ ตี 5:30จะถวายใช่ไหมครับ
5:30ค่ะ
พระพุทธรูปฉันเช้ามากเลยครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับคุณยาย พรุ่งนี้ตี 5เจอกันเนาะ ครับผมอ๋อนี่เตรียมงานเสร็จแล้วก็ กลับบ้านกันก่อน
กลับบ้านก่อนค่ะ
ครับ กลับบ้านไปดูหลานก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตี 5ก็มาเจอกันใหม่นะครับ
เอาค่ะเอาค่ะ
ครับ
กินข้าวเชียนจ้ำกันค่ะ
ครับอ๋อครับผม
เอาค่ะ
ครับ คนเฒ่าก็ชวนคนเฒ่าอย่างเราไป ทานขนมเส้นหรือว่าขนมจีน น้ำเงี้ยวนะครับ ตอนนี้เตรียมงานกันเสร็จแล้วก็กลับไปทานอาหารกลางวันอาหารเที่ยงนะครับ วันนี้จะเป็นข้าวเส้นนะครับ ขนมเส้น ครับ ผมลุกขึ้นมาตอนตี 4:36 นาทีทางวัดก็เตรียมความพร้อมไว้ให้กับ ญาติโยมเรียบร้อยแล้วครับ ชาวบ้านผู้มีจิตเลื่อมใสในพุทธศาสนาก็ทยอยกันมาวัดตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ ข้าวตอกดอกไม้ ความหมายของข้าวตอกก็คือให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเหมือนกับข้าวตอกที่ขยายตัวมาจากเมล็ดข้าวนะครับ คนที่เดินทางมาถึงวัดเร็วก็มาช่วยกันเตรียมงานเตรียมการเตรียมความพร้อมเพื่อจะรับญาติโยมตอนประมาณตี 5นะครับ อาหารเตรียมไว้สำหรับที่จะถวายพระพุทธ ตอนประมาณตี 5นะครับ ญาติโยมก็ทยอยมากันเรื่อยๆ ก็ปั้นข้าวเป็นก้อนกลมๆขนาดกำมือเพื่อที่จะเอาไปถวายพระพุทธนะครับ ปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ยกไปตั้งไว้ที่หน้าพระพุทธเลย ก็นี่แหละครับข้าวเหนียวที่เป็นปั้น แล้วก็ผักผลไม้พร้อมอาหารหวานคาวที่นำมาถวายพระพุทธครับ ประมาณตี 5ญาติโยมก็ทยอยกันขึ้นมาจนเต็มวัดครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพิธีกรรมทางศาสนาก็เริ่มขึ้น
โลกีขีกอ หากายหาตีญา อยากการอยากการ อามังปุเส มิ อ ติคา คุมโส ปาราแก่นเสาญาณ อาริยสัมพุทธิสังฆะเจ้าเสนาง วันนากันธา ราสะสัมปันนา หางพัง อาเนกลีติคายโห อานันตาสกาวาลา ตังเสงแคนโต โหมมจมจมสาธุอนุโมทนา ไลหากุศลพันลีเพ่งเป็นกันเสงเสงเสกำลอยดาโน สาธุ สา ธุสาธุ อาศัยโนสตารุธรรมวทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ชั่วโมงเศษๆพิธีกรรมการสวดมนต์ต่างๆก็จบลง เมื่อเสร็จพิธีกรรมก็แยกย้ายกันกลับบ้านหรือว่าไปทำธุระส่วนตัวนะครับ
วันศีอาวันเกิดเขาต้องแก่ทำว่าประมาณเป็นพระ โมสิสีแล้ว
วันนี้ที่หน้าวัดก็มีตลาดนัดนะครับ เมื่อทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ช้อปปิ้งซื้อกับข้าวกับปลา กลับบ้านกันได้เลยครับ สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่บางท่าน วันนี้ก็จะมานอนค้างอยู่ที่วัด มาถือศีลฟังธรรมค้างคืนที่นี่เลยครับ ขณะนี้ก็กำลังทยอยกันเดินกลับไปยังที่พักภายในวัด ซึ่งอยู่ด้านหลังวิหารที่ใช้สวดมนต์หลังนี้นะครับ ประมาณปลายเดือนเมษายนของทุกปี ที่วัดเปียงหลวงแห่งนี้ก็จะมีงานปอยส่างลอง งานบวชลูกแก้วหรืองานบวชเณร ซึ่งเป็นงานใหญ่ ก็ขอเชิญทุกท่าน แวะเวียนมาเยี่ยมชม ประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่ ขอขอบคุณท่านผู้ติดตาม ท่านผู้ดูทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ